สวัสดีทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมกระต่ายพฤษภา รายการตู้กับข้าว จูนจาน Channel ทาง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูการเริ่มต้นเลี้ยงใส้เดือนของผมครั้งแรกเลยนะครับ เนื่องจากผมเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับใส้เดือนก็สามารถที่จะเป็นอาหารของกุ้งได้นะครับผมก็เลยทดลองเลี้ยงนะครับโดยการซื้อ ไส้เดือนทดลองเลี้ยงมา1ขีดนะครับ ซื้อมาจาก Lazada แล้วนี่ก็คือ ผมกำลังแกะกล่องไส้เดือนที่สั่งมาทดลองเลี้ยงนะผมก็ได้ทำ bedding ใส่ในกะละมังนะครับ ไส้เดือนที่ซื้อมาเนี่ยคือเขาบรรจุแพ็คมาใส่กล่องนะครับ
ตายไหม
มีการแพ็คอย่างดีมัดไม่ให้มันเลื่อน
อ๋อ เอฟติด
นี่นะครับ มาดูว่าตายไม่ตายนะครับ <laughs> คือเขาแพ็คมาดีมากเลยนะครับเป็นกล่องพลาสติกแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นผ้า
แพ็คมาดีนะครับ มาดี ตายไม่ตาย
แปะปิดด้วยผ้านะครับเพื่อระบายอากาศ แล้วก็ติดด้วย สติกเกอร์ที่หรือว่าเทปที่ หนาแน่นมากแกะออกยากมากเลยนะครับ
แพ็คมาดีนะครับแพ็คมาดีมาก
ก็ต้องขอชื่นชมผู้ขายรายนี้นะครับเขาแพ็คดีมาก คือป้องกันการหลุดไหลออกมาหรือว่าป้องกันอะไรก็แล้วแต่ป้องกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ
นี่คือแกะแล้ว
ไส้เดือนนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่ทราบหรือว่า ทราบแล้วว่ามีการเลี้ยงกันได้นะครับ เพราะว่าคุณประโยชน์ของ มูลไส้เดือนเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ที่ผมเลี้ยงนี่คือผมต้องการเอาไส้เดือน ให้เป็นอาหารของกุ้งที่ผมเลี้ยงนะครับ
แกะยากจังอ่ะ
ก็ลองศึกษาดูก่อนว่าการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราสามารถเลี้ยงได้ยังไงเป็นยังไงบ้างเพราะว่าการศึกษาจากในคลิปของคนอื่นเนี่ยเราก็รู้แค่เบื้องต้นเราไม่ได้ลองปฏิบัติ เขาบอกว่าไส้เดือนสามารถที่จะเลี้ยงได้ ขยายได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ
โอ้ไม่ตายนะครับ
ดูสิครับ
ไม่ตายนะครับผม ดูนะครับ ไม่ตายไม่ตายเก่งมาก จะย้ายลงเลยนะครับไม่รู้ว่ามันผมเตรียม bedding มาไม่ค่อยละเอียดนะครับ ลองดู โอ้ไม่ตายอ่ะเก่งมากเลย ไม่รู้อยู่ได้ไหมนะ
อย่างที่ผมศึกษามานะครับเขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ยมีวงจรชีวิตอยู่ที่ 30 วันนะครับ หมายถึงว่า ในหนึ่งกระบะเนี่ยถ้าเราใส่ไส้เดือนไปปริมาณที่เหมาะสม เขาจะกินอาหาร ในหนึ่งกระบะนี้ใช้เวลา 30 วัน จริงๆแล้ว 20 วันนะครับ แต่ว่า 30 วันนี้ก็คือเผื่อการขยายพันธุ์ สำหรับออกไข่ออกลูกนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่านี่เป็นการเริ่มต้นการขยายไส้เดือนนะครับ เราซื้อมาทดลองเลี้ยงดูก่อนแค่ 1 ขีด
ที่วาง ลองมดสี่มุมเลยนะครับ
อันนี้ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ก็เป็นการขยายไส้เดือนเพิ่มจากเก่า1กระบะที่ผ่านมานะครับ ผ่านไป 30 วันผมสามารถขยายได้นับดูนะครับ 1 2 3 4 5 5 กระบะนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าในแต่ละเดือนเนี่ยผมจะมีขยายไส้เดือนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเพียงพอ สามารถนำมูลไปใช้ สามารถนำตัวไส้เดือนไปใช้ ก็ คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ